สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราจัดค่ายโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งเป็นค่ายวิชาการครั้งที่ เก้า ของโรงเรียนมัธยมด่านขุนทดระดับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
ค่ะและตอนนี้เด็กๆก็อยู่ข้างในแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตอนนี้เด็กๆทำกิจกรรมอะไรอยู่ค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
เพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้ ผู้เรียนนะคะ ในที่นี้ก็คือนักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษนะคะ มีความรู้ทั้งทางด้านวิชาการทักษะกระบวนการ และสุดท้ายก็คือได้ประสบการณ์นอกห้องเรียนที่แท้จริงนะคะ
ว่าค่ายวิชาการของเราเนี่ยนะครับ ก็เป็นค่ายที่จะส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนนะครับ ให้ได้รับความรู้ทางวิชาการนะครับ ทางทักษะกระบวนการ นะครับ และประสบการณ์เรียนรู้จริง นอกชั้นเรียน ก็ฉะนั้นค่ายวันนี้นะครับก็ ใครขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยนะครับ มีความตั้งใจนะครับ ความตั้งใจในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของของทางค่ายนะครับ
君の虜になってしま
ดีค่ะ พบกันช่วงบ่ายนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรม Adventure ของเรานะคะ ก็คือสำรวจเส้นทางธรรมชาตินะคะ ของอุทยานแห่งชาติป่าเขาใหญ่ค่ะ โดยเส้นทางนะคะก็คือหนองผักชีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。何年だっても言えない。後悔したって構わない。でも言葉はここまで出てるの。ねえ、 Summertime 海岸通りを歩きたい。ドライブだってしてみたい。ただ視線を合わせてほしいの。ねえ、 Summertime。夜明けまで海辺走って潮騒に包まれたいね。彼女の仕草が甘いね。君の
ว่าต้นนี้เห็นไหมขบวนการย่อยสลาย มันจะกินข้างในเข้าไปเห็นไหมครับ แต่ถ้าถ้ามันไม่โดนลมพัดนะมันก็จะอยู่อยู่เงี้ยอยู่เป็นต้นเนี้ย แต่นี้ลมพัดลมแรงหน่อยนึงก็เลยหักโค่นไป แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีเกิดแก่เก็บตาย ใช่ไหม
青い影が揺れる街角。
These shallow waters never met what I needed.
ไทรต้นนี้อยู่ในพื้นที่ลาดเอียงนะครับ เขาก็เลยต้องทำให้เป็นลักษณะ ที่อะไรเขาเรียกยึดเหนี่ยว ตัวเขาเองให้สามารถอยู่บริเวณพื้นที่ลาดเอียงให้ได้ ก็เป็นลักษณะที่เราเห็นนี่นะครับ อันนี้คือต้นไทรไทรก็มีฉายาว่า นักบุญแห่งป่านักฆ่าแห่งพงไพรไทรต้นนี้อยู่ในพื้นที่ลาดเอียงนะครับ
These shallow waters never met what I needed.
เขาก็เลยต้องทำให้เป็นลักษณะ ที่อะไรเขาเรียกยึดเหนี่ยว ตัวเขาเองให้สามารถอยู่บริเวณพื้นที่ลาดเอียงให้ได้ ก็เป็นลักษณะที่เราเห็นนี่นะครับ อันนี้คือต้นไทรไทรก็มีฉายาว่า นักบุญแห่งป่านักฆ่าแห่งพงไพร
Where are you now? Under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. And much is right inside me. I'm fading.
ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่อ่าหนองผักชีแล้วนะคะอ่าเรามาสัมภาษณ์คุณครูและนักเรียนกันบ้างนะคะ ว่าเป็นไงคะบ้างจากที่เดินมานะคะ ทั้งหมดเกือบ สี่ กิโลนะคะอ่าสัมภาษณ์ใครดีนะ ครูตาลคะเป็นไงบ้างคะจากที่เดินมา
สบายดีมากครับผม อ่าเขาใหญ่บรรยากาศสดชื่น นะครับ รู้สึกว่าจริง
ดูจากทาง
ๆ เดินอีกสักสี่รอบก็ยังไหวนะครับ เนี่ยถ้าหากว่าไม่ต้องรีบพานักเรียนไปเข้าที่พักก็ว่าจะเดินอีกสักสี่รอบเพราะว่าเป็นคนชอบเดินสี่รอบครับ
โอ้สี่รอบนะคะ โอ้โอเคค่ะขอบคุณนะคะค่ะไปถามเด็กๆต่อค่ะอ่าสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะหลังจากที่เดินมาเกือบสี่กิโล
ก็ยังได้อยู่ครับ
ยังได้อยู่ค่ะเดินสักอีกกี่กิโลดี
โอ้โห
แปดกิโลกลับเดินกลับที่พักดีไหมคะ
โอ้ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วครับนะคะโอเคค่ะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
และตอนนี้นะคะเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะตอนนี้ก็จะพาเด็กๆนะคะไปส่องสัตว์ในตอนกลางคืนนะคะเราก็อยากให้ทุกคนนะคะไปชมบรรยากาศการส่องสัตว์ในวันนี้นะคะอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างตามไปเลยค่ะ
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นกิจกรรมของวันที่สองนะคะเช้านี้นะคะเด็กๆก็ได้มาศึกษาธรรมชาตินะคะแล้วก็ได้มาดูนกและสัตว์ต่างๆนะคะในเวลาตอนเช้าตามบรรยากาศเลยค่ะ
โกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมเช้านี้นะคะ เรามาส่องนกกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว กิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมอะไร ไปดูตอนต่อไปนะคะ
ได้ไหมลูกเดี๋ยวพ่อจะซื้อชุดโกโกวาโกซึคิมิซึนิดาให้นะลูกนะ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
ค่ะสำหรับกิจกรรมช่วงเช้าก็ผ่านไปแล้วนะคะเป็นกิจกรรม ไปดูนกนะคะต่อไปก็สถานีต่อไปจะเป็นกิจกรรมที่รีสอร์ทบ้านต้นไม้อำเภอวังน้ำเขียวค่ะ
เพื่อนครับ เอา เสียงอยู่ใส่เสียง ลุกขึ้นมาครับเพื่อนๆครับลุกขึ้นมา เชอะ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  แม่แก้มเป็นวนละเดินอยู่บนหาดทรายมันลูกสาวไปคือมางามเทลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงคงลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทยแต่ได้แต่งงานฝันอยากสิมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอนลูกบนลอกันเป็นฟอได้บ่นอนน้อง Baby I love you หัวใจไอมันเรียกร้องห้อง ดังข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอะลงโทลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนน่ะลังเถือกะมงอะเทงโมเทงมงอะเด่นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอะลงโทลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนน่ะลังเถือกะมงอะเทงโมเทงมงเทงโมเทงมงลอยยังปีอันนี้ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเด้บ่แม่นสีดำมีงานประจำครับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้าแต่ถึกใจเอาอายยกให้ฟรีๆกระดานโตคลื่น windsurf ก็มีอายให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ ถูกใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกบ่ลอแค้นเป็นฟอได้บ่นอน้อง Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้องห้องดังๆข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอะลงโทลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนน่ะลังเถือกะมงอะเทงโมเทงมงอะเด่นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอะลงโทลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนน่ะลังเถือกะมงอะเทงโมเทงมงอะเทงโมเทงมง โอ้ย อยากฟังสอยเด้
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ผู้สาวรถแห่บ่หูจักผู้บ่าวหนูหนวด บัดชื่อเขาซีจนหีสวดโอ้ยจะมึงห่าวลงดงเถอะเนาะอีควาย
จวดจวดนะครับเพื่อนๆครับมือนี้ขอจวดจวด เฮ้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  หัวใจอายห้องดังว่าโดดีดงเลยดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอะลงโถลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนอะลังเถือกะมงอะเทงโมเทงมงอะเด่นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอะลงโถลงทงอะเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนอะลังเถือกะมงอะเทงโมเทงมงอะเด่นโดดีดงอะ อะเด่นโดดีดง อะลงโถลงทง อะลงโถลงทงแล้วมาเห็นหน้ามนมันเด่นโดดีดง อะเด่นโดดีดง อะลงโถลงทง อะลงโถลงทงแล้วไม่เห็นหน้ามนมันเด่นโดดีดง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อ